สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องตี้几课第六课ใช่ไหมคะเอาบทที่ 6 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการบอกเวลาในภาษาจีนเราต้องพูดยังไงบ้างคะก็คือเป็นการบอกเวลานะคะ บอกเวลายังไงก็คือเหมือนกับว่าในภาษาจีนเนี่ยจะมี时间ก็คือเวลาใช่ไหมคะถ้าเราจะถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยในภาษาจีนน่าจะพูดว่าอะไรคะก็คือ现在几点ใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยเรามาดูดาวกันก่อนนะคะเราซื้อจะถามนักเรียนทุกคนว่าเราเนี่ยตื่นนอนกันกี่โมงและเข้านอนกี่โมงเอ่ย มีใครรู้บ้างจำได้ไหมว่าทุกวันเนี่ยที่เรานอนเนี่ยเรานอนตรงไหมนอนตรงเวลาไหมหรือว่าตื่นเป็นเวลาไหมมีไหมคะ ในภาษาจีนพูดว่า请说出自己起床和睡觉的时间ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าบางคนอย่างวันที่เราเปิดเทอมไม่มีโควิดเรามาเรียนในห้องเนี่ยเราอาจจะตื่นตีสี่ใช่ไหมคะในภาษาจีน ตีคือตาใช่ไหมคะเราซื่อซื่อคืออู่ไงคะตาซื่อเหรอคะเราซื่อตีสี่ไงคะ ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเรียนในบทเรียนด้วยกันนะคะ อย่างบางคนตื่นสัก6 โมงเนี่ยก็เราก็รู้เราอาจจะพูดว่า我六点起床ใช่ไหมคะก็คือ我六点起床ฉันตื่นนอน6 โมงใช่ไหมคะ โอเค เรามาดูในส่วนของเนื้อหากันนะคะเหมือนที่เราซื้อบอกไปว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะในภาษาจีนลองอ่านด้วยกันสิคะว่าอ่านว่าอะไรเอ่ย现在几点ใช่ไหมคะ现在แปลว่าตอน <laughs> ตัววิฉีลิ้นพันกันนะคะนักเรียน现在ก็คือตอนนี้ ตอนนี้ยังไง几点ตอนนี้เนี่ยกี่โมงแล้วใช่ไหมคะ โอเคนักเรียนลองมาดูในส่วนของเนื้อหานะคะว่าทำไมเราซื้อต้องสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของเวลา แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องได้ใช้นะคะก็คือเป็นการบอกเวลาถ้าอย่างภาษาไทยเรารู้อยู่แล้วแหละว่า เวลาเป็นยังไงนะคะ อย่างประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นประไทยนะคะนักเรียนก็คือประเทศใช่ไหมคะประเทศไทยเนี่ยในภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย ประเทศไทยก็คือไทกัวใช่ไหมคะไทกัวก็คือประเทศไทยประเทศไทยของเราเนี่ยเวลาการบอกวันเดือนปีจะเป็นแบบนี้เนี่ย ใช่ไหมก็คือ日月年เป็นการบอกวันเดือนปีแต่ของจงกัวหรือว่าประเทศจีนนะคะประเทศจีนจะเป็นการบอกเวลาโดยบอกลำดับหรือว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดจนมาถึงเล็กที่สุดนะคะอะไรที่ใหญ่ที่สุดก็คือเหนียนใช่ไหมคะเหนียนก็คือปีบอกปีก่อนแล้วก็มาบอกเย่นะคะเย่ก็คือเดือนใช่ไหมคะแล้วก็มาบอกรื่อกับเฮา รื่อกับเฮาก็คือวันเอาเราซื้อทำไมต้องมีวันตั้งสองอันใช่ไหมคะ วันในที่นี้เนี่ย日ตรงนี้ใช้เป็นภาษาเขียนซะส่วนใหญ่นะคะส่วนเฮ้าตัวนี้ใช้เป็นภาษาพูดภาษาพูดยังไงอย่างสมมติเขาถามกันว่า今天几号วันนี้วันที่เท่าไหร่คือวันที่เท่าไหร่นะ几号เราก็บอกว่า今天อย่างวันนี้วันที่อะไรเอ่ยสมมติว่าไม่วันนี้ก็ได้สมมติว่าวันไหนก็ได้สมมติวันที่1ก็一号นะคะ หรือว่าเราจะพูดว่า一日ก็ได้แต่ให้เรารู้ว่า号กับ日เนี่ยมีความหมายว่าวันที่นะคะโอเคไหม ค่ะต่อมานักเรียนลองมาดูตรงนี้นะคะก็คือเราจะมีแบบทดสอบให้ทำเล็กน้อยเนาะอย่างอันเนี้ยเราควรเขียนว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้เราจะบอกไปว่าไทกัวหรือประเทศไทยของเราเนี่ยจะเรียงยังไง日ใช่ไหมคะ日月年ใช่ไหม เรามาดูก่อนว่าวันในภาษาจีนพูดว่าอะไร日ใช่ไหมคะวันที่11ใช่ไหมคะวันที่11แล้วก็ทับแบบนี้เดือนอะไร月คือเดือนใช่ไหมคะโอเคเรารู้แล้วว่ามันคือเลี้ยว月เนาะเดือนแล้วก็ทับปีปีก็คือเหนียนใช่ไหมคะต่อมาด้วยปีแล้วก็เออหลิงเอออีเหนียนใช่ไหมคะอันนี้เป็นลักษณะการเขียนของประเทศไทยเนาะก็คือวันเดือนปีใช่ไหมคะแต่ของจีนจะเป็นปีเดือนวันโอเคไหมไม่มีใครงงเนาะถ้างงไม่เข้าใจไม่เป็นไรเราค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษากันไปนะคะนักเรียน ต่อมานักเรียนมาดูคำว่า时间时间คือเวลาใช่ไหมคะถ้าเราจะบอกเวลาได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเวลาในภาษาจีนเนี่ยมันพูดยังไงได้บ้างใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยนักเรียนมาดูการระบุวันระบุวันตรงนี้มันหมายถึงอะไรอย่างเช่นวันนี้วันพรุ่งนี้วันซืนวันมะรืนอะไรแบบนี้นะคะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่ามันพูดว่าอะไรในภาษาจีนต่อมาด้วยช่วงเวลาช่วงเวลาตรงนี้มันเกี่ยวยังไงกับเวลาใช่ไหมคะก็คือช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงสายช่วงนู่นช่วงนี้ช่วงนั่นใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในภาษาจีนมันพูดว่าอะไรใช่ไหมคะไม่เยอะนะคะนักเรียนนิดเดียวนะคะโอเคต่อมาหน่วยของเวลาหน่วยของเวลาคือยังไงอย่างเช่นนาทีวินาทีชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อมาด้วยการบอกเวลาการบอกเวลาก็คือเหมือนที่เราซื้อบอกไปว่าถ้าเราจะถามเวลาหรือเราจะบอกเวลาเนี่ยในภาษาจีนต้องพูดว่าอะไรบ้างนะคะอย่างเช่น现在几点หรือว่า几点了อะไรประมาณนี้นะคะ อันแรกก็คือการระบุวันใช่ไหมคะเหมือนที่เราซื้อบอกไปการระบุวันเนี่ยระบุยังไงโอเคเราซื้อจะอ่านตัวภาษาจีนนะคะส่วนตัวภาษาไทยนักเรียนให้ ฝึกจำแล้วก็ดูตามไปด้วยนะคะโอเคเหมือนที่เราซื้อบอกไปใช่ไหมว่าเทียนคือ เทียนคืออะไรเอ่ยเทียนคือวันใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็น日กับเฮาคือวันที่นะคะโอเคไหม อย่างอันแรกก็คือ现在现在ก็คือตอนนี้ใช่ไหมคะ现在คือตอนนี้ส่วน今天ใช่ไหมคะนักเรียนดูตามนะภาษาไทยนะ今天ก็คืออะไรเอ่ยในภาษาไทยแล้วก็明天ใช่ไหมคะอ่านว่า明天นักเรียนสังเกตตรงนี้เทียนเหมือนกันหมดเลยนะคะเทียนแปลว่าวันใช่ไหมคะเห็นไหมเราแค่เปลี่ยนตัวข้างหน้าเฉยๆว่ามันเป็นวันไหนโอเคไหมคะ อย่างอันนี้ก็เป็น昨天นะคะแล้วก็前天后天แบบนี้นะคะนักเรียน ส่วน การบอกช่วงเวลาเหมือนที่เราซื้อบอกไปอย่างการบอกช่วงเวลาว่าเราเนี่ยตื่นนอนกี่โมงแล้วก็เข้านอนกี่โมงใช่ไหมหรือว่าเราไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยช่วงเวลาไหนโอเคไหมอย่างอันแรกเลยหลิงเฉิงหลิงเฉิงก็คือก่อนรุ่งเช้านั่นเองตั้งแต่几点ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีห้าใช่ไหมคะก็คือหลิงเฉินถ้าเราจะบอกว่าเมื่อกี้เราจะบอกว่าตื่นนอนตีสี่ใช่ไหมในภาษาจีนเราต้องบอกว่าหลิงเฉินเราต้องพูดว่าหลิงเฉินก่อนหลิงเฉิง几点กี่โมงหลิงเฉิน四点ใช่ไหมคะหลิงเฉินก็คือเที่ยงคืนหรือว่าในช่วงระหว่างก่อนรุ่งเช้าเนี่ยก็คือตีสี่ใช่ไหมคะหลิงเฉิง四点โอเคไหมถ้าสมมติว่าตีห้าก็หลิงเฉิง五点แต่ถ้าเป็นเที่ยงคืนเลยก็หลิงเฉิง เฉยๆนะคะนักเรียนโอเคไหมต่อมาเป็นเจ้าช่างนะคะเจ้าช่างก็คือตั้งแต่ตอนเช้านะคะตอนเช้ากี่โมง6ในภาษาจีนพูดว่าอะไร六ใช่ไหมคะ六点到ก็คือถึงกี่โมง七点นะคะ六点ถึง七点นั่นเองนะคะนักเรียนต่อมาคำว่า上午上午ก็คือตอนสายนะคะอย่าง几点8点到11点ใช่ไหมคะตั้งแต่8โมงถึง11โมงต่อมาจงอู่จงในภาษาจีนถ้าจงตัวเดียวแปลว่ากลางใช่ไหมอู่ก็คือมันเหมือนเป็นช่วงเที่ยงนะคะก็คือจงอู่ก็คือใช้ได้แค่อันเดียวก็คือตอนเที่ยงนะคะหรือว่า12โมงตรงนั่นเองนะคะช่วงที่เราพักกินข้าวก็คือจงอู่นะคะเป็นช่วงระหว่างกลาง ก็คือตั้งแต่เช้าจนมาถึงเนี่ยจงอู่ก็คืออยู่ระหว่างกลางและตั้งแต่จงอู่จนไปถึงตอนเย็นก็คือมันก็อยู่ตรงจงเหมือนกันก็คือระหว่างกลางมันเป็นจุดศูนย์กลางเลยดังนั้นเนี่ยเราจึงพูดว่าจงอู่นะคะนักเรียนต่อมาคำว่า下午下午ในที่นี้เนี่ยเราใช้ตั้งแต่一点เราจะไม่บอกว่า13点นะคะในภาษาไทยเราจะเขียนว่า13นาฬิกาถึง16นาฬิกาใช่ไหมคะแต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะบอกว่า一点到4点เพราะว่า13ก็คือ1โมงใช่ไหมคะ1นาฬิกาก็คือ 一点到4点นั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่า傍晚傍晚傍晚นะคะ ก็คือตอนเย็น ตอนเย็นตั้งแต่กี่โมง4点到6点ใช่ไหมคะ ตั้งแต่6โมงเอ้ยไม่ใช่6โมงตั้งแต่4โมงจนถึง6โมงนะคะ นักเรียน ต่อมาคำว่า晚上晚上ก็คือตอนกลางคืนนั่นเองตอนกลางคืน晚上7点ก็คือ1ทุ่มใช่ไหมคะ七คือ7โมงใช่ไหม1ทุ่ม19นาฬิกาจนถึง23ก็คือกี่โมง ในภาษาไทยก็ว่ากันไปนะคะนักเรียน ก็คือในส่วนช่วงเวลาต่อมาในการบอกหน่วยเวลา หน่วยเวลาเป็นยังไงคะนักเรียน นักเรียนลองมาดูตรงนี้ทำความเข้าใจง่ายๆเลย นักเรียนไม่ต้องซีเรียสเป็นการเรียนรู้ในการทิ้งลี่ในส่วนของการฟังและการจดจำ ตัวของ ภาษาจีนนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะโอเคไหม นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะคำว่าเตียนกับจีทำไมเราซื้อต้องเอามาอยู่ด้วยกันอย่างส่วนใหญ่เราจะบอกว่ากี่โมงเห็นไหมเราก็อยู่ด้วยกัน ถ้าเราบอกกี่ มันกี่บาทเหรอมันไม่เกี่ยวใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็จีเตียนใช่ไหมคะหรือกี่โมงหรือว่าเตียนถ้าเตียนตัวเดียวแปลว่าโมงหรือว่าจุดนั่นเองนะคะเตียนเตียนเตียนก็คือจุดนะคะส่วนคำว่าจีก็คือกี่ จีในที่นี้เนี่ยเราจะไปใช้กับกี่บาทก็ได้จีไขว้เฉียนใช่ไหมคะ กี่บาทอะไรแบบเนี้ยตัวเสาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะส่วนตรงนี้ก็จีเตียนก็คือกี่โมงนะคะเตียนกับจีนะคะคำว่าเฟินก็คือนาทีนั่นเอง ส่วนคำว่าเหมียวนะคะก็คือวินาทีเหมียวคือวินาทีนะคะนักเรียน แต่ให้เรารู้ไว้คงไม่มีใครมาถามหรอกว่ากี่โมงกี่นาทีกี่วินาที มันไม่มีหรอกค่ะนักเรียน แต่ให้เรารู้ไว้ว่าคำว่าเหมียวเนี่ยมันแปลว่าวินาทีนะคะนักเรียน ส่วนคำว่า小时คือชั่วโมงสมมติว่า1ชั่วโมงก็一个小时ใช่ไหมคะเติมเกะเข้าไปนะคะ一个小时แต่ถ้าสมมุติเป็น2ชั่วโมง เราบอกว่า二个小时ได้ไหมคะเราซื้อ2เป็นการ อะไรเอ่ยมันเป็นจำนวนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราใช้两两เป็นการบอกจำนวนก็คือ两个小时นะคะก็คือ2ชั่วโมง ถ้าเราจะบอกว่า15นาทีเราซื้อ15นาทีเราบอกว่า15分钟ไม่ได้หรอคะเราซื้อทำไมเราต้องใช้一刻ด้วยได้หมดเลยเราสะดวกแบบไหนถนัดแบบไหนแล้วก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะนักเรียนก็คือ一刻เนี่ยก็คือ15นาทีนะคะ15นาทีหรือว่าถ้าใครถนัดคำว่า15分ก็ได้นะคะเราถนัดแบบไหนก็พูดแบบนั้นเลยต่อมาคำว่าครึ่งใช่ไหมคะครึ่งก็คือปั้นนั่นเองนะคะสมมติว่า30อย่างเงี้ย30ก็คือครึ่งใช่ไหมเราจะไม่บอกเราไม่อยากพูดว่า30分เราไม่อยาก30นาทีเราไม่อยากพูดแบบนี้เราอยากพูดสั้นๆว่า3 8โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าป้าเตียนปั้นแบบนี้นะคะก็คือเป็นการบอก อย่างนี้นะคะก็คือเป็นการบอกครึ่งนะส่วนมาคือ三刻ส่วนนี้นะส่วนต่อมาก็คือ三刻三刻ก็คือ45นาทีหรือว่าถ้าเราสะดวกพูดว่า45分ก็ได้นะคะนักเรียนโอเคไหม ต่อมานักเรียนมาดูการบอกเวลาเหมือนที่เราซื้อบอกไปว่าถ้าเรารู้ในส่วนของ การใช้แล้วเนี่ยเราจะมาบอกเวลาในภาษาจีนเนี่ยเราจะบอกยังไงคะเราซื้อเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะนักเรียนลองมาดูตรงนี้นะคะเราซื้อก็พูดได้สิเราซื้อเป็นเราซื้อก็บอกว่าง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ มันพูดแบบนั้นได้ไหมมันก็ได้แต่สำหรับนักเรียนเนี่ยพยายามจำพยายามดูนะคะอย่างน้อยถ้าในอนาคตเนี่ยเราได้ยินคนนี้บอกว่าอ๋อเขาพูดถึงเวลาอย่างน้อยมันก็แบบฟังผ่านๆมาแล้วเราอาจจะเดาได้นะคะไม่ต้องแบบว่าไป คิดเยอะจนแบบทำให้ตัวเองเครียดไม่อยากเรียนอะไรแบบนี้นะคะนักเรียนโอเคไหมพยายามนะนักเรียนเราซื้อเข้าใจนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้เฉียวลี่ฮะเฉียวลี่ถามยังไงเฉียวลี่บอกว่า现在几点了现在เหมือนที่เราซื้อบอกไปใช่ไหมคะว่าเป็นการระบุเวลา现在ก็คือเป็นการบอกช่วงตรงนี้现在ก็คือตอนนี้นะคะนักเรียนตอนนี้เป็นยังไง几点了几点เหมือนที่เราซื้อบอกไปเมื่อกี้เตียนกับจีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจะถามว่ากี่โมงเราก็เอา几点了นะเหลอเป็นโครงสร้างของประโยคนะคะมันจะช่วยให้ประโยคเนี่ยดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะเหลอถ้าไม่มีมันได้ไหมได้แต่ถามว่ามัน สวยงามไหมมันก็ไม่แต่ว่าถามว่าฟังเข้าใจไหมมันก็เข้าใจนะคะถ้าเราจะบอกว่า现在几点ก็ได้เห็นไหมเราไม่ต้องมีเหลอก็ได้แต่ถ้าเรามี现在几点了มันเป็นการทำให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะคะ เขาถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเสี่ยวฟังพูดว่าอะไรสมมติว่าตอนนี้9นาฬิกา9โมงเสี่ยวฟังก็บอกว่า9点โอเคอันนี้คือ9โมงแต่ถ้าเสี่ยวฟังจะบอกว่า15นาทีโดยที่เสี่ยวฟังไม่พูด15เป็นภาษาจีนเสี่ยวฟังไม่พูดเป็นตัวเลขระบุเลยแต่เสี่ยวฟังจะบอกว่าอะไรเอ่ยอีเคอใช่ไหมคะอีเคอก็คือ15นาทีนั่นเอง9โมง15นาทีใช่ไหมคะส่วนต่อมานักเรียนมาดูตรงนี้เสี่ยวลี่ก็พูดว่ายังไงเสี่ยวลี่ถามว่า今天你打算去哪里วันนี้เนี่ยเธอมีแผนหรือว่าเธอวางแผนไว้ไหมว่าเธอจะไปที่ไหนนะคะคำว่า打算ก็คือการวางแผนอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามีแผนที่จะไปตรงไหนที่ไหนไหมต่อมาเสี่ยวฟังพูดว่า我不打算去哪里下课后要去打游戏游戏ในที่นี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหม游戏คืออะไร บางคนรู้แล้วแปลว่าการเล่นเกมหรือว่าเกมนั่นเองเขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่วางแผนไปไหนหรอกฉันหลังเลิกเรียนอ่ะ下课后ก็คือหลังเลิกเรียนแล้วเนี่ยชื่ออะไรไปไหน ไปเล่นเกมนะคะโอเคไหม อันนี้ก็คือเป็นการสังเกตประโยคนะคะว่านักเรียนสามารถจดจำใจความเราอาจไม่ต้องรู้ทั้งหมดก็ได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราเรียนครั้งเดียวแล้วเราจะจดจำและอ่านได้หมดมันไม่ใช่นะคะเราก็ต้องค่อยๆฝึกฝนกันไปใช่ไหมคะนักเรียน โอเค ตรงนี้นะคะเราจะอยากทราบว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์มากน้อยแค่ไหนนะคะโดยการที่นักเรียนเนี่ยบอกมาซิ พูดออกมาได้เลยนะคะตอนนี้อาจเป็นเพราะเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกอะไรยังไงแต่ว่าระหว่างที่เราซื้อสอนไปเนี่ยขอให้ทุกคนพูดตามในคลิปนี้นะให้ทุกคนพูดเสียงออกเสียงตามอะไรนะคะก็คืออยู่ที่บ้านนี่แหละดูแล้วก็ออกเสียงตามไปด้วยนะคะอย่างตรงนี้เราจะถามว่า同学说出自己知道的生词นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยบอกคำศัพท์ที่ตัวเองรู้มานะคะอาจจะในบทนี้หรือว่าบทอื่นก็ได้นะคะพูดมาคนละ1คำศัพท์นะคะโอเคไหมอย่างตอนนี้บางคนก็เริ่มพูดแล้วว่าอะไรเอ่ยอะไรต่างๆนะคะอย่างน้อยก็เป็นการฝึกในส่วนของโขหยู่นะคะการพูดภาษาจีนนะคะนักเรียนโอเคไหม ค่ะ เมื่อเราเรียนไปแล้วเราก็อยากให้เราทบทวนโดยการเขียนนะคะตัวเลขภาษาจีน1ถึง100โอ้โหเราซื้อ1ถึง100ภาษาจีนเลยเหรอบางคนอาจจะเคยเขียนไปแล้วเราซื้อง่ายนิดเดียวผมแป๊บเดียวผมก็เสร็จบางคนแบบโหเราซื้อมันเยอะมากเลยค่ะหนูไม่รู้หนูต้องเริ่มอะไรยังไงใช่ไหมคะโอเคนักเรียนฟังเราซื้อดีๆนะเราซื้อจะบอกว่าการเขียนเลขเนี่ยถ้าเราเขียน1ถึง10ได้ในภาษาจีนเราก็จะเขียนเลข1ถึง100ได้อะไรยังไงเราซื้อบางคนจะ ภาษาจีนจะเป็นแบบนี้บนลงล่างบนลงล่างยังไงคะเราซื้อถ้า นักเรียนได้ยินเราซื้อพูดอย่างนี้นักเรียนอาจจะงงอะไรบนลงล่างเลขก็ต้องบนลงล่างใช่ค่ะนักเรียนมันเป็นการเขียนอย่างเราเขียนคำว่าโหวเห็นไหมบนแล้วก็เราก็ลงล่างแบบนี้โหวใช่ไหมเราก็เขียนแบบนี้ถ้าเราจะบอกว่าหนีนักเรียนเห็นไหมก็บนลงล่างใช่ไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเลขอะเราซื้อโอเคมันเกี่ยวยังไงนักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ โอเค เพราะว่าเราซื้ออยากให้นักเรียนเนี่ยฝึกไว้นะคะว่าถือว่าเป็นการเขียนที่เผื่ออนาคตนักเรียนได้ไปเขียนหรือว่าอะไรต่างๆได้ใช้นักเรียนก็จะรู้สึกเคยชินก็คือบนลงล่างยังไงนะคะนักเรียนมาดูตรงนี้อย่างตัวแรกก็คือ e อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับใครหลายคนอยู่แล้วได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ e 二三四อันนี้ก็คือ4นะคะเราซื้ออาจจะ เขียนไม่ค่อยสวยนะคะในนี้โอเคเราจะพยายามเขียนให้มันดูออกแล้วก็สวยงามที่สุดนะคะโอเค四เนาะ 四คือ4นะคะแล้วก็อู่ใครจะออกเสียงตามเราสึกไปด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมคะ七八九十十คือ10ใช่ไหมแล้วก็หลายคนจะเขียนแบบนี้十一แบบนี้ใช่ไหมคะเหมือนที่เราซื้อบอกไปบนลงล่างบนลงล่างก็คือแบบนี้十一โอเคไหมเอาแบบนี้นะ十一เมื่อกี้เราจะบอกว่าเขียน1ถึง10ได้ก็จะเขียน1ถึง100ได้ใช่ไหมคะในภาษาจีนก็ตามนี้เลย十คือ10ใช่ไหม一คือ1ใช่ไหม เราก็ไล่ไปแบบนี้จนถึง100เลย十一แล้วก็12แล้วก็13 14นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน การเขียนถ้าเราเขียนถูกลำดับขีดถูกเราก็จะเขียนสวยเราต้องแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยปิดโอเค十四15เราก็ไล่เขียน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 ไปจนถึง一百一百นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ก็ตามนี้เลย一百ก็คือ100นั่นเองนะคะนักเรียนโอเคไหมนี่ก็เป็นส่วนในการทบทวน1ถึง100ทำไมต้องให้เขียน1ถึง100โอเคถ้าเราเขียน1ถึง100ได้เนี่ยเวลาเราพูดเลขออกมาเราก็ไม่ต้องจำนานไม่ต้องอันนี้เยอะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตัวภาษาจีนเนี่ยอีเต้าอีไปพูดว่ายังไงเราก็สามารถพูดได้เลยอะอย่างเช่นเราจะถาม现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ11โมงอะบางคนก็รู้แล้วอ๋อ11เราแค่เราจำได้ตัวเตียนใช่ไหมแค่11点อ๋อเห็นไหมคะเราแบบจำได้แล้วก็พูดออกมาได้โดยเหมือนไม่ต้องเป็นการท่องอะไรแต่ทำให้มันเป็นความเคยชินซะมากกว่าใช่ไหมคะนักเรียนโอเคไหม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ